สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมนะครับเอกพล นิวมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับในส่วนของเปิดคลื่นคุยข่าววันนี้ครับเราก็จะมาย้ำเตือนแล้วก็ประชาสัมพันธ์ในส่วนของการผลักดันเรื่องการกระจายอำนาจนะครับรวมไปถึงการที่มีการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรผู้ประกอบการทั่วประเทศนะครับผ่านแคมเปญต่างๆในการหนุน เอส เอ็ม อี ครับคุณผู้ฟังของทางกระทรวงอุตสาหกรรมนั่นเองทางด้านของกระทรวงแรงงานเองครับก็ได้มีการหารือกับทูตไทยในสวีเดนนะครับที่ได้มีการดูแลคนงานไทยในการเก็บผลไม้ป่าตามฤดูกาลนะครับพร้อมในการเปิดตลาดใหม่นะครับที่จะให้แรงงานไทยเนี่ยได้มีโอกาสทำงานที่ต่างประเทศเพิ่มมากยิ่งขึ้น ทางด้านของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับได้มีการชี้แจงนะครับเกี่ยวกับการแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับตั้งแต่ในช่วงของเดือนกรกฎาคมนะครับคุณผู้ฟังทางสปสช.เองครับก็เยียวยาเฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองนะครับเดี๋ยวเรามารอฟังในรายละเอียดของข่าวในช่วงท้ายนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของการเยียวยานะครับคุณผู้ฟัง นอกเหนือจากสิ่งรายละเอียดต่างๆของข่าวในวันนี้แล้วนะครับการประชาสัมพันธ์เรื่องการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับการติดตามสภาพภูมิอากาศซึ่ง ปัจจุบันเองนะครับก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าหลายๆพื้นที่เองทั่วกรุงเทพแล้วก็หลายๆพื้นที่ในทั่วประเทศไทยนะครับก็มีฝนตกหนักในหลายพื้นที่อย่าลืมนะครับในการตรวจเช็คสภาพภูมิอากาศนะครับติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็หากเขตพื้นที่ไหนนะครับที่มีการน้ำท่วมขังหรือว่าน้ำป่าไหลหลากก็หมั่นระมัดระวังนะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดถ้าหากมีเกิดเหตุการณ์แจ้งเตือนใดๆจะได้มีการอพยพโดยอย่างทันท่วงทีนะครับเราพูดถึงรายละเอียดของข่าวเลยแล้วกันนะครับทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมครับคุณผู้ฟังได้มีการเดินหน้ากระจายความสุขสู่พี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรผู้ประกอบการทั่วประเทศนะครับผ่านแคมเปญหนุน เอส เอ็ม อี ส่งเสริมนะครับรถยนต์ อี วี เพิ่มศักยภาพแร่โพแทชลดต้นทุนปุ๋ยนั่นเอง ทางด้านของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดเผยนะครับว่า ทางกระทรวงอุตสาหกรรมครับให้ความสำคัญกับภาคเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็ภาคอุตสาหกรรมโดยเฉพาะนะครับเศรษฐกิจฐานรากซึ่งก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจระดับท้องถิ่นเป็นหนึ่งยุทธศาสตร์ชาตินะครับที่สำคัญนำไปสู่การสร้างโอกาสและก็สร้างความเสมอภาคทางสังคมและเป็นอีกหนึ่งการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยทำให้ประเทศไทยนะครับมีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับคุณผู้ฟังและสามารถเป็นการกระจายรายได้อย่างยั่งยืนและทั่วถึงในทุกจุดและทุกท้องที่โดยเฉพาะนะครับในช่วงของยุคโควิด สิบเก้า ครับคุณผู้ฟังที่ประชาชนในภาคส่วนต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบ ทางกระทรวงอุตสาหกรรมเองนะครับจึงได้มีการมอบหมายให้ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมดำเนินโครงการส่งเสริมสร้างรายได้และพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทั้งในระดับชุมชนและประชาชนทั่วไปครอบคลุมทั่วประเทศด้วยการฟื้นฟูผู้ประกอบการสร้างทักษะจำเป็นนะครับให้กับแรงงานเพื่อให้สามารถกลับมาประกอบธุรกิจและก็สร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวได้อย่างเข้มแข็ง ที่ผ่านมาครับคุณผู้ฟังการดำเนินโครงการการพัฒนาอาชีพเสริมนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนนะครับหรือว่าโครงการอาชีพดีพอนำร่องพื้นที่เจ็ดจังหวัดนะครับซึ่งได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับจากพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมโครงการสามารถบรรเทาปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนที่ขาดแคลนรายได้จากการว่างงานและก็ยังมีการเพิ่มทักษะอาชีพให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยทางกระทรวงอุตสาหกรรมเองนะครับได้มีการนำเสนอผลการดำเนินงานต่อคณะรัฐมนตรีนะครับให้ได้ทราบแล้ว แล้วก็ความสำคัญดังกล่าวนะครับที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเองก็เห็นว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับที่จะมีการยกระดับเศรษฐกิจฐานรากจึงได้มีการจัดสรรงบประมาณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับด้วยวงเงิน หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาทให้แก่ทางกระทรวงอุตสาหกรรมในการขยายพื้นที่การดำเนินโครงการดังกล่าวนะครับให้ครอบคลุมทั่วประเทศโดยภายใต้โครงการอาชีพดีพร้อมกระทรวงอุตสาหกรรมได้มีการนำนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเศรษฐกิจฐานรากนะครับซึ่งได้มีการสั่งการให้ทางกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมดำเนินโครงการอาชีพดีพร้อมเพื่อเป็นการสร้างโอกาสแล้วก็เพิ่มโอกาสสร้างรายได้โดยได้มีการดำเนินการนะครับตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับคุณผู้ฟัง โดยในสี่หลักสูตรนะครับก็จะประกอบไปด้วยนะครับคุณผู้ฟังหลักสูตรที่หนึ่งนะครับนั่นคือการพัฒนาทักษะทางด้านการผลิตประกอบไปด้วยนะครับทักษะอาชีพลดรายได้และทักษะอาชีพเพิ่มรายได้ในส่วนของหลักสูตรที่สองครับพัฒนาทักษะด้านการบริการไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของอาชีพช่างหรือว่ากลุ่มของอาชีพบริการหลักสูตรที่สามครับพัฒนาด้านผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์โดยใช้ต้นทุนอัตลักษณ์เดิมนะครับในชุมชนให้ตอบโจทย์นะครับกับการตลาดในยุคปัจจุบันและในส่วนหลักสูตรที่สี่นะครับต่อยอดทักษะจำเป็นนะครับต่อการประกอบธุรกิจไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการบริหารทางด้านการเงินและการสร้างแบรนด์สินค้านั่นเอง ในส่วนของโครงการนี้นะครับซึ่งทางท่านรัฐมนตรีเองนะครับก็ตั้งเป้านะครับว่าจะสามารถสร้างอาชีพเสริมที่มั่นคงให้กับพี่น้องประชาชนรวมกันกว่า เจ็ดแสน ครัวเรือนทั่วประเทศและคาดการณ์นะครับว่าจะเกิดมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทเชื่อนะครับว่าการดำเนินโครงการดังกล่าวนะครับก็จะเปรียบเสมือนในการเปิดประตูบานใหม่นะครับให้พี่น้องประชาชนสามารถได้มีการเข้าถึงโอกาสและก็สามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้และสร้างความเข้มแข็งในชุมชนและหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าประโยชน์ทั้งหมดนี้นะครับจะกลับคืนสู่พี่น้องประชาชนฐานรากซึ่งถือว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานของเศรษฐกิจไทยดังนั้นนะครับสิ่งที่ทุกคนจะได้รับนั่นก็คือความรู้และทักษะใหม่ในการประกอบอาชีพที่สอดคล้องนะครับกับลักษณะพื้นที่และภูมิปัญญาของคนในชุมชน สามารถนำไปต่อยอดได้จริงครับคุณผู้ฟังช่วยสามารถสร้างรายได้และก็สร้างงานควบคู่นะครับไปกับการลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนซึ่งจะช่วยให้ชุมชนนะครับเกิดความเข้มแข็งแล้วก็เกิดการรักกันภายในชุมชนและเกิดการหมุนเวียนทางด้านเศรษฐกิจพื้นฐานรวมไปถึงนะครับการเกิดการหมุนเวียนเศรษฐกิจในพื้นที่รวมไปถึงนะครับการผลักดันให้ภาคเศรษฐกิจนะครับสามารถฟื้นตัวกลับมาสู่ภาวะปกติได้เร็วๆที่สุดนั่นเอง นอกจากนี้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านของกระทรวงอุตสาหกรรมเองยังได้มีการผลักดันส่งเสริมการใช้รถไฟฟ้า อี วี ครับคุณผู้ฟังที่ปัจจุบันเองนะครับการใช้เนี่ยก็มีการเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆทั่วประเทศรวมไปถึงประเทศไทยและก็ทั่วโลกนะครับ เนื่องจากนะครับรถยนต์ อี วี นะครับเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยียานยนต์แห่งอนาคตที่ช่วยแก้ไขปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมหรือปัญหาโลกร้อนปัญหามลพิษฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า และปัญหาความผันผวนของทางด้านราคาพลังงานทางรัฐบาลนะครับก็เล็งเห็นถึงความจำเป็นดังกล่าวครับคุณผู้ฟังจึงได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการนโยบายยานยนต์ไฟฟ้าแห่งชาติขึ้นเพื่อเป็นการกำหนดทิศทางและเป้าหมายในการเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยจากผลิตรถยนต์ที่ใช้น้ำมันไปสู่ อี วี โดยคณะกรรมการครับได้มีการกำหนดเป้าหมาย สามสิบ แอท สามสิบ หรือว่าการผลิต อี วี นะครับให้ได้ร้อยละสามสิบ ของการผลิตรถยนต์ทั้งหมดนะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นอกจากนี้นะครับคณะกรรมการเองได้มีการออกนโยบายสนับสนุนด้านต่างๆครับคุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นมาตรการพัฒนาสถานีอัดบรรจุไฟฟ้าหรือว่า Charging Station นะครับให้ครอบคลุมการใช้งานมากที่สุดโดยการใช้สิทธิประโยชน์ด้านลดอากรนำเข้าลดภาษีสรรพสามิตลดการใช้เงินสนับสนุนเพื่อเป็นการกระตุ้นให้เกิดการใช้ อี วี ในประเทศมากยิ่งขึ้นทั้งนี้ครับคุณผู้ฟังตั้งแต่ในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบันปรากฏในส่วนของการได้รับความสนใจจากพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับจากข้อมูลการจดทะเบียนรถยนต์พบว่าในช่วง หก เดือนแรกครับของปีที่ผ่านมาครับมีการจดทะเบียนรถ อี วี เพิ่มขึ้นกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับคุณผู้ฟังโดยคาดการณ์นะครับว่ายอดจดทะเบียนรถยนต์นั่ง อี วี นะครับในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นี้อาจจะสูงถึง หนึ่งหมื่น คันขณะเดียวกันนะครับทางกระทรวงอุตสาหกรรมเองยังให้ความสำคัญต่อมาตรฐานและก็ความปลอดภัยรถยนต์ อี วี โดยได้มีการก่อสร้างศูนย์ทดสอบนะครับยานยนต์และยางล้อแห่งชาตินะครับหรือว่า แอทริก เป็นศูนย์ทดสอบแบตเตอรี่ไฟฟ้านะครับที่จังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อที่จะให้เกิดการยกระดับนะครับผลิตภัณฑ์ยานยนต์หรือว่าชิ้นส่วนในด้านของผลิตภัณฑ์มาตรฐานและนวัตกรรมและการต่อยอดอุตสาหกรรมไทยนะครับไปสู่อุตสาหกรรมที่สร้างมูลค่าด้วยนวัตกรรมรวมทั้งนะครับในการผลักดันนะครับการกำหนดมาตรฐานรถยนต์ อี วี และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมาตรฐานการใช้พลังงานมาตรฐานแบตเตอรี่มาตรฐานสถานีอัดบรรจุไฟฟ้าเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนในการใช้ อี วี นะครับที่มีคุณภาพและมีความปลอดภัยตามมาตรฐานสากลนั่นเองทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังทางด้านของท่านรัฐมนตรีเองก็ได้มีการกล่าวต่อนะครับว่าจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่พบว่าราคาปุ๋ยเคมีเพิ่มสูงขึ้นครับคุณผู้ฟังในช่วงรอบหลายปีที่ผ่านมาครับก็เป็นการทำราคาสูงขึ้นเป็นประวัติศาสตร์หรือว่าประวัติการเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟังเนื่องจากนะครับในหลายๆปัจจัยนะครับรวมไปถึงความขัดแย้งของรัสเซียกับยูเครนเองนะครับในส่วนของราคาแก๊สธรรมชาติน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่เป็นอีกหนึ่งต้นทุนสำคัญของการผลิตปุ๋ยเคมี ซึ่งจะประกอบกับในส่วนของการจำกัดนะครับการส่งออกของผู้ผลิตปุ๋ยที่สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นรัสเซียและจีนเองซึ่งราคาปุ๋ยเคมีก็เริ่มมีราคาสูงขึ้นนะครับคุณผู้ฟัง โดยสำหรับในส่วนของโครงการเหมืองแร่โพเทชนะครับจะอยู่ภายใต้กรอบการดำเนินงานที่ถูกต้องและก็คำนึงถึงองค์ประกอบทุกส่วนนะครับเป็นสิ่งสำคัญทั้งความปลอดภัยของตัวเหมืองนะครับการขุดเจาะที่ไม่ทำให้ดินยุบโครงสร้างต่างๆที่มีความแข็งแรงนะครับแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเมื่อมีการทำเหมืองนะครับก็ต้องไม่ให้เกิดผลกระทบต่อแหล่งน้ำแล้วก็ดินฝุ่นที่อาจจะปนเปื้อนจากเกลือนั่นเอง สิ่งสำคัญนะครับที่ทางรัฐที่จะต้องมีการกำชับบริษัทผู้ประกอบกิจการนะครับให้มากนั้นก็คือในส่วนของโครงการเหมืองแร่ดังกล่าวครับจะทำให้ระบบของเศรษฐกิจเนี่ยมีการฟื้นตัวที่ดีขึ้นโดยเฉพาะนะครับพื้นที่อีสานตอนบนเป็นพื้นที่หนึ่งนะครับที่มีความสำคัญโดยเฉพาะนะครับธุรกิจปุ๋ยเองซึ่งหากจะมีการทำแร่เหมืองดังกล่าวแล้วนะครับลดการนำเข้าปุ๋ยดังกล่าวได้ถึงประมาณนะครับหนึ่งล้านตันต่อปีเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟังซึ่งที่ผ่านมานะครับประเทศไทยเองเนี่ยเป็นผู้นำเข้าปุ๋ยสูงเป็นอันดับห้าในทวีปเอเชีย โดยนำเข้าจากประเทศแคนาดารัสเซียเบลารุสและเยอรมนีที่สำคัญนะครับเกษตรกรเองสามารถซื้อปุ๋ยได้ในราคาที่ถูกลงนะครับไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่ต้องเสียค่าขนส่งนะครับจากต่างประเทศเลยทีเดียว ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังก็ต้องมีการศึกษาข้อมูลแล้วก็ให้ความสำคัญรวมไปถึงนะครับให้ความรู้นะครับข้อดีข้อเสียต่างๆถ้าหากเราจะมีการเปิดเหมืองแร่ในการที่จะเป็นอีกหนึ่งส่วนผสมของการทำปุ๋ยนะครับคุณผู้ฟังทั้งนี้เองนะครับประเทศไทยเองก็อย่างที่ทราบกันดีแล้วก็ต้องมีการศึกษาข้อมูลอย่างถี่ถ้วนแล้วก็ต้องมีการทำประชามตินะครับกับคนในพื้นที่อีกด้วยเช่นเดียวกันทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างลุล่วงแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนชาวเกษตรกรเนี่ยถ้าได้รับอานิสงส์เองก็ขอให้ได้มีผลผลิตที่ดีขึ้นแล้วก็รวมไปถึงนะครับขอให้ราคาต้นทุนในการผลิตปุ๋ยเองเนี่ยก็มีต้นทุนที่ต่ำลงอีกเช่นเดียวกันนะครับ ทางด้านของสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานเองได้มีการหารือนะครับกับทูตไทยในสวีเดนในการดูแลแรงงานไทยที่เก็บผลไม้ป่าตามฤดูกาลนะครับในการเปิดโอกาสใหม่นะครับให้กับแรงงานไทยอีกด้วยทางด้านของนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับในกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับได้มีการเยี่ยมเยือนแล้วก็ได้มีการพูดคุยในการประชุมหารือรับฟังข้อมูลเกี่ยวกับวิถีชีวิตนะครับความเป็นอยู่นะครับตลอดจนนะครับรับฟังสภาพปัญหาอุปสรรคข้อเสนอแนะที่เกี่ยวข้องกับแรงงานไทยในสวีเดนรวมไปถึงนะครับสวัสดิการสิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับตามกฎหมายตลอดจนนะครับแนวโน้มความต้องการของแรงงานต่างชาติเข้ามาทำงานในสวีเดนหรือแถบในสแกนดิเนเวียนะครับเพื่อเป็นการเพิ่มโอกาสในการผลักดันแรงงานไทยในการมาทำงานที่สวีเดนมากยิ่งขึ้นทางด้านของนายสุชาติกล่าวนะครับว่าทั้งนี้เองท่านก็ได้มีการขอบคุณเอกอัครราชทูตไทยนะครับกรุงสต็อกโฮล์มนะครับที่ได้มีการดูแลแรงงานไทย ที่มาทำงานที่นี่นะครับเป็นอย่างดีและก็ได้ให้ความร่วมมือครับในการติดตามดูแลแรงงานไทยที่เดินทางมาเก็บผลไม้ป่าในสวีเดนในแต่ละฤดูกาลนะครับได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายมีสภาพความเป็นอยู่ที่ถูกสุขลักษณะสามารถเข้าถึงระบบการรักษาสุขภาพหากเกิดกรณีเจ็บป่วยหรือว่าประสบอุบัติเหตุขณะการทำงานในสวีเดนโดยนายสุชาติกล่าวนะครับว่าสำหรับสวีเดนนั้นนะครับปัจจุบันเองนะครับในฤดูกาลปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับมีคนงานไทยเดินทางมาทำงานเก็บผลไม้ป่าจำนวนกว่า เจ็ดพัน คนซึ่งเป็นการเดินทางไปทำงานด้วยวิธีนายจ้างจากประเทศไทยพาลูกจ้างไปทำงานที่ต่างประเทศโดยแรงงานไทยนะครับจะได้รับวีซ่าประเภททำงานและต้องจัดทำสัญญาจ้างงานซึ่งรับรองรายได้นะครับขั้นต่ำรายเดือนนะครับให้กับแรงงานไทยตามที่สหภาพแรงงานส่วนท้องถิ่นนะครับแห่งสวีเดนกำหนดไว้โดยแรงงานไทยที่ได้เก็บผลไม้ป่านะครับมีรายได้เฉลี่ยหลังหักค่าใช้จ่ายแต่ละคนครับประมาณนับแสนบาทซึ่งแรงงานเหล่านี้นะครับเดินทางไปทำงานในช่วงว่างงานเว้นจากฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรในประเทศไทยโดยไปทำงานในช่วงระยะเวลาไม่เกิน เก้าสิบ วัน และแรงงานไทยเดินทางไปเก็บผลไม้ป่านะครับสร้างชื่อเสียงนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับในเรื่องของความสามารถความเชี่ยวชาญในการเก็บผลไม้อย่างต่อเนื่องซึ่งส่งผลให้แรงงานไทยนะครับเป็นที่ต้องการในบริษัทผู้รับซื้อผลไม้เป็นอย่างมากอีกเช่นเดียวกัน ทางด้านของเอกอัครราชทูตไทยณกรุงสต็อกโฮล์มในประเทศสวีเดนครับกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าปัจจุบันนะครับมีคนไทยที่อยู่ในสวีเดนนะครับมากถึงเกือบ แปดหมื่น คนที่สำคัญนะครับคนงานที่มาเก็บผลไม้ป่าในสวีเดนนะครับเป็นแรงงานไทยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งคนงานเหล่านี้นะครับนายจ้างสวีเดนเนี่ยได้รับประกันรายได้ขั้นต่ำเงินรายเดือนนะครับให้กับคนงานไทยตามที่ทางสหภาพแรงงานท้องถิ่นสวีเดนเองได้มีการกำหนดไว้คิดเป็นเงินไทยแล้วนะครับคนละประมาณนับแสนบาทซึ่งการที่สวีเดนนะครับมีสหภาพแรงงานที่เข้มแข็งนะครับก็ส่งผลดีนะครับต่อแรงงานไทยในการทำงานในการดูแลนายจ้างลูกจ้างที่ดีอย่างนี้นะครับทั้งนี้นะครับปัจจุบันเองนะครับสวีเดนนะครับยังประสบกับปัญหาขาดแคลนแรงงานโดยเฉพาะนะครับผู้ดูแลผู้สูงอายุผู้ช่วยพยาบาลสายงานด้าน ไอ ที เนื่องจากนะครับกำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆนอกจากนี้นะครับยังมีร้านนวดไทยและร้านอาหารไทยเองนะครับในสวีเดนกว่า หนึ่งพัน ร้านที่ต้องการแรงงานและก็เป็นการหารือในครั้งนี้ก็เพื่อเป็นการเปิดโอกาสนะครับให้กับทางกระทรวงแรงงานได้มีการขยายตลาดแรงงานมากยิ่งขึ้นนะครับใครที่สนใจที่จะไปทำงานที่สวีเดนเองนะครับก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ลองศึกษาข้อมูลต่างๆนะครับที่ไปทำงานอย่างถูกต้องนะครับคุณฟังเพื่อที่จะได้ให้ท่านเนี่ยได้รับค่าตอบแทนที่ดีแล้วก็สิทธิประโยชน์ในการรักษาต่างๆเช่นเดียวกันนะครับ อีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของสปสชครับคุณผู้ฟังที่ได้มีการพูดถึงการเยียวยาเฉพาะผู้ที่มีบัตรทองเกี่ยวกับการแพ้วัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ ด้านทันตแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในฐานะโฆษกสปสช.กล่าวนะครับว่าสปสช.ได้มีการดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นผู้ที่เกิดภาวะไม่พึงประสงค์หลังฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ครับคุณผู้ฟังสำหรับวัคซีนนะครับที่ประชาชนได้รับการฉีดฟรีทุกชนิดนะครับในการรักษาตามนโยบายของรัฐบาลนะครับเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชน โดยสปสช.นะครับได้ออกประกาศเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการจ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นกรณีผู้รับบริการได้รับความเสียหายจากการรับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ในช่วงพฤษภาคมที่ผ่านมามีผลย้อนหลังนะครับถึงวันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมา โดยในส่วนของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีการลดความรุนแรงลงนะครับและเตรียมเข้าสู่โรคเฝ้าระวังครับคุณผู้ฟังทางสปสช.เองครับก็ได้มีการปรับหลักเกณฑ์และแนวทางในการจ่ายชดเชยบริการในส่วนของวัคซีนโควิด สิบเก้า ตามแผนปรับโควิด สิบเก้า สู่โรคเฝ้าระวังครับพร้อมในส่วนของการกำหนดให้บริการโควิด สิบเก้า นะครับซึ่งรวมไปถึงนะครับกรณีที่จ่ายเงินช่วยเหลือเบื้องต้นผู้ที่เกิดภาวะไม่พึงประสงค์หลังฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า โดยการให้เบิกจ่ายนะครับจากกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติในหมวดรายการที่เกี่ยวข้องจากเดิมนะครับเป็นการเบิกจ่ายจากงบประมาณพรก.กู้เงินและจำกัดในส่วนของการดูแลเฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรทองจากเดิมนะครับเป็นการดูแลครอบคลุมประชาชนทุกสิทธิการรักษา โดยผู้ที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ตั้งแต่วันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาในกรณีที่แพ้วัคซีนนะครับทางสปสช.จะดูแลเฉพาะผู้ที่ใช้สิทธิ์บัตรทองเท่านั้นสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนที่เป็นสิทธิรักษาพยาบาลอื่นให้ยื่นเรื่องกับหน่วยงานตามสิทธิรักษาพยาบาลของตนเองเช่นกรณีผู้ประกันตนให้ยื่นเรื่องที่สำนักงานประกันสังคมซึ่งจะได้รับการดูแลช่วยเหลือตามหลักเกณฑ์สิทธินั้นๆนั่นเองนะครับ ซึ่งอย่างที่ทราบกันดีนะครับใครที่มีปัญหาหรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิทธิต่างๆในการเยียวยาก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่ทางสายด่วนของทางสปสชหนึ่งสามสามศูนย์และ ไลน์ แอดนะครับ แอท ไซน์ เอ็น เอช เอส โอ นะครับคุณผู้ฟังใครที่มีปัญหาหรือว่าอยากในส่วนของการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็อย่าลืมติดต่อไปนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดนะครับอยากติดตามพวกเราย้อนหลังสามารถติดตามได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนและวันนี้ผมเอกพล ดิวมีนะชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง ห่วงใยพี่น้องประชาชน ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพัน สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
วัคซีนโควิด สิบเก้า จะช่วยสร้างภูมิต้านทานให้กับประชาชน หากติดเชื้อจะลดความรุนแรงของการป่วยและการเสียชีวิต รัฐบาลได้จัดหาวัคซีนให้กับทุกคนฟรี โดยเป็นการฉีดด้วยความสมัครใจ และจะทยอยฉีดให้ตามลำดับความเสี่ยง วัคซีนเพื่อสังคมไทย สู้โควิด